สวัสดีครับอยู่กับช่องเกื้อกูล Channel โอ้ โห สวัสดีครับอยู่กับช่องเกื้อกูล Channel อีกแล้วนะครับนะและกลับมาพบกับรายการ React อีกแล้วนะครับ React บ่อยเหลือเกินช่วงเนี้ยเพราะว่ามีคนขอมากันเยอะไงว่าแบบพี่คะพี่คะน้องครับน้องคะ React หน้ากากนี้หน้ากากนี้หน่อยเพราะว่าเราก็ปล่อยคลิปกับ The Mask ไปเนาะก็มีคนขอเข้ามาเราก็แบบเฮ้ยเขาขอเข้ามาแล้วอะ เราไม่อยากให้เขาแบบโอ๊ยพี่ไม่ทำหรออะไรประมาณเนี้ย get ไหมก็แบบทำดีกว่าแต่ก็ต้องดูกันด้วยนะไม่ใช่ให้ผมทำออกมาแล้วไม่มีคนดูนี่ไม่เอานะแล้ววันนี้นะครับ <laughs> ผมจะมาทำกับ The Mask อีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ เป็นคลิปที่ Workpoint เนี่ยเขาได้ปล่อยนานกว่าคลิปที่แล้วอีกครับคลิปที่แล้ว 2019 ใช่ไหมคลิปนี้ 2017 จ้า และหน้ากากที่จะมา reaction ในวันนี้นะครับก็คือหน้ากากมงกุฎเพชรนะครับมาในบทเพลง Titanium นะครับผมก็รู้แล้วแหละนานขนาดนี้เนาะหน้ากากมงกุฎเพชรเป็นใครนะฮะหน้ากากมงกุฎเพชรก็คือพี่แก้ม TheStar นั่นเองนะครับเราจะมาฟังกันว่าวันนี้พี่แก้มจะทำให้เรา wow factor ไหมเหมือนพี่กิ่งในเพลงที่แล้วไหมเพราะเพลงที่แล้วพี่กิ่งทำไว้แบบ โอ้ คือแบบซีแต่บอกเลย แต่พี่แก้มเขาไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วแหละความพี่แก้ม TheStar เนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเข้าสู่ช่วง reaction กันเลย เรามาเริ่มกันเลยครับ1 2 3ไป ขอขยับตัวแป๊บนึงนะ ไม่แต่ว่า Titanium ผมยังไม่เคยฟังนะเอาจริงผมไปฟังแต่อะไรนะ Symphony Symphony มันอ่านว่าอะไรวะ Symphony Symphony ช่างมันเถอะเนาะนั่นแหละ
You shout it out, but I can hear what you say. I'm talking loud, not saying much.
แค่อ้าปากก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงพี่แก้ม <laughs> เรามันแฟนคลับพี่แก้มไง
I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up.
But I get up
I'm bulletproof, nothing to lose.
but boom, nothing to lose อย่าฟังผมร้องเลย
Far away, far away.
Ricochet, you take your aim. Far away, far away.
ทาทายังก็มา
You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Cut me down, but it's you have further to fall. Goes down and harness love.
พี่แก้มอ่ะเขาจะชอบทำเราว้าวตอน
No,
ใกล้จบเก็ตไหม
raise your voice.
เขาจะไม่ทำให้เราว้า วช่วงแบบ
Sticks and stones may break my bones.
ท่อนฮุกหรือว่าท่อนแรกๆอ่ะอย่างพี่แก้มเขาจะเป็นคนแบบ นี้
I'm talking loud, not saying much. Not saying, I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away.
โอ้ยระยิบระยับมากชุดเขาอ่ะ
You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
เริ่มมาละ
You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
วู้ ว้าว
I am titanium. Stone heart, machine gun, fighting at the ones who run. Stone heart, those bulletproof glass.
โอ้โห
Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shut me down, but I won't fall. I am titanium. You shut me down, but I won't fall. I am titanium. You shut me down, but I won't fall. I am titanium.
โอ้
ตายละ
จบยังอ่ะ
โอ้โหตายละ
ยัง จบแล้วจบแล้ว สั้นๆง่ายๆเลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับเขามีของนะฮะ <laughs> และในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ดูผมนะจนถึงณจุดนี้นะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับมาเติบโตไปด้วยกันนะครับกับช่องผมนะครับและในวันนี้การ react ผม การ react ของผมนะครับหวังว่าจะถูกใจสำหรับหลายๆคนหลายๆท่านนะฮะไม่ถูกใจก็แค่กด dislike นะครับอย่าด่ากันเลยนะฮะช่วงนี้จิตใจเปราะบางนะฮะก็ยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ